สวัสดีทุกคนวันนี้มาเจอกับช่อง ink ink อีกแล้ว วันนี้จะมารีวิว บ้านที่เราเพิ่งสร้างไป ตอนนี้เราจะเริ่มและตอนนี้เราก็จะมารีวิวกันจ้าเรา ดูจากรอบๆบ้านก่อนเลยเราจะเข้าไปข้างในนะทุกคน เราสร้างบ้านแบบเหมือนวัยเด็ก นี่ วัยเด็กสร้างบ้านประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนี่ มันคือห้องน้ำนะทุกคน เราจะไปชั้นสอง ชั้นสองเป็นที่เก็บของหมดเลย ตรงระเบียงก็จะเป็น เอิ่ม ที่นอนดูดาวนะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ไปดูรอบๆบ้าน ตอนนี้นะทุกคน ตรงนี้คือฟาร์มอ้อยนะ เราก็จะอันนี้เป็นเรียกว่ามันไม่รู้คือต้นอะไรทุกคน แต่มันสามารถกินได้ อุ้ย นี่คือต้นไผ่ นี่ก็เป็นฟาร์มข้าว อันนี้คือข้าว อันนี้คือแครอท ส่วนอันนี้น่าจะเป็น แครอทแดงหรือว่าอะไรหรือว่าอะไรไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ก็มีแค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวจะ บินโชว์ความสวย บ๊ายบาย ถือว่าวันนี้รีวิวแค่นี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย